สวัสดีคุณยาย
สวัสดีจ้า
ยายเลขวิ่งของยายหันเข่าเด้เนาะ
เข่าอ่อนแล้ว
เลขของยายเข่าอยู่
มันนั่น ไปออกอัน66 เนาะ
แต่ว่ามันออกเบิ้ล
มันออกเบิ้ล
ยายผันตัดเลขเบิ้ลออกเนาะ
<coughs> บาดซื่อ
ยายละบ่เอาลงให้ เออคันสั่นหมู่กระถือกแหละ ยายผันบ่เอาเบิ้ลลงเนาะเบิ้ล66ก็ยังว่า
เบิ้ล 66
แต่ฝันก็ยังว่าฝันว่าผู้ชายนอนอีหยังนอนหมูบ
นอนหมูบลงคึมดึงว่ามันว่ามันอัน
อยู่ขี้ดิน เออ
05ว่ามัน 50 แหม
เฮ้ยหันแล้วเลขหกคักๆล่ะผู้ชายนอนหมูบ66อันเอาบัดท่านี่
ล่ะ
อันปล่อยต่องวดนี่เลขวิ่งนี่ วันที่16ตุลาคมนี่ คุณยายได้ตัวใด
ได้อันเลขวิ่งบ่
เลขวิ่งหั้นแหล้ว คุณยายก็ได้วิ่งตัวของ
ได้6 กับ8
6กับ8เนาะต่อไปนี่
จ้าจ้าจ้า
โอ้6กับ8เออเลขคุณยายเขาอยู่เอา FC ตามคุณยายเด
เข่าอยู่ว่าหันมันก็เข่าอ้ยู่
อ เลขวิ่งแล้วก็บ่ค่อยพลาดดอก
บ่ค่อยพลาดดอกเลขวิ่งแต่ว่ามันพลาดงวดก่อนบางอัน อีหยังก็ล่ะ
บัดท่านี้หันคัน ถ้าคุณยายประกบเลขแล้วหัน
งวดก่อน
อันได้มือใดบอกในเด้อเดี๋ยวสิได้ให้ FC เพิ่นต่อไป
จ้า
คันคุณยายฝันก็สิมาสัมภาษณ์คุณยายเด้อ
จ้าจ้าฝันมันก็อันถืออยู่ดอกแต่มันตีเอาบ่เป็น
บอกแน่ บางยาก็ฝันถือกอยู่
ตีเอาบ่เป็น
ตีเอาบ่เป็นซื่อๆ
ตีเอาบ่เป็นสิฝันเห็นแต่คนตายอีกซ้ำ
ฝันเห็นแต่คนตายเลขอยู่แล้ว
ฝันเห็นแต่คนตายคนตายมา หาสองคนเด้คันถ้าว่าตีเป็นมันตีอันนี้ก็ไปตีอัน
02อยู่แล้วแม่นบ่
เออเออมาหาสองคนแม่คนตายแม่
คนตายมาสองคนก็02นั่นแหล้ว
แล้วบ่ว่า02แล้วไปว่าแต่05 06ไปพุ่น
คุณยายได้เขียนไว้บ่โซ่ให้เบิ่งแหน่เลขวิ่งงวดนี้
เขียนไว้อยู่นี่เด้
อ๋อวิ่งบนล่างกลับไปกลับมาเนาะตัวเทิงบนเทิงล่างได้เบิดแม่นบ่
จ้า กลับไปกลับมา ทั้งบนทั้งล่างได้เบิด เทื่อมันก็ออกล่างเทื่อก็ออกบนลางเทื่อมันก็ออกทั้งล่างทั้งบนหั่นแหละ
เทิง 6เทิง 8 จ้า FC ตามคุณยายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก
จ้า
เอาขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า เอามันเข้าอีกเด้องวดสิมานี่เด้อ
ค่ะ